ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราจะมาพูดคุยถึง HonkaiStarRail นะจะมาบอกประสบการณ์ที่ผ่านมาในช่วง patch 1-2 patch นี้นะ ช่วงโทปัสแล้วก็อีก patch หนึ่งนะ ก็เดี๋ยวมาพูดคุยกันเลยแล้วกันนะ ซึ่งณวันที่อัดก็คือก่อนขึ้น patch นะก็ ช่วงที่ผ่านมาก็รู้สึก ไม่ค่อยได้ enjoy เนื้อเรื่องเลยนะ เพราะว่าตอนนี้ยังปั้นตัวละครไม่เสร็จนะ <laughs> แล้วก็ First Impression ไม่ดีกับตัวละครโทปัสนะ ก็ตอนนี้ Aetherium War ก็ได้เข้าไปบรรจุในอีเวนต์ถาวรก็คืออดได้รางวัลจำกัดเวลานะ ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวผมไว้เล่นตอนหลังแล้วกัน ส่วนความรู้สึกที่ผ่านมาก็รู้สึกเฉยๆนะ ก็ไม่ได้มีอะไรน่าสนใจ ที่ patch ที่แล้วที่ตื่นเต้นก็จะมีแค่จิงลิ่วกับ quest 5เมคานะ5นักรบเมคา ก็นั่นแหละนะ ส่วน ก็ไม่มีอะไรนะ หลังจากนั้นก็เฉยๆเรียบๆนะ ตามสไตล์ StarRail นะก็มีอัปเดตเกี่ยวกับ End Game มาให้เล่นฆ่าเวลานะ <laughs> ก็สำหรับคนที่อยากท้าทายก็สามารถไปเล่นได้ patch ใหม่ก็จะมีเปิดโลก 8สำหรับ Simulate Universe นะ ก็นั่นแหละโลก 8 ก็ของใหม่ก็ไปลองได้หลังจากวัน patch ออกนะ ก็ประมาณนั้น แล้วก็มี relic ใหม่นะสำหรับ patch หน้าที่จะถึงนี้ ก็ไปลองเล่นดูได้ ส่วนตื่นเต้นอะไรกับ patch ใหม่หรือเปล่าก็โดยภาพรวมไม่มีอะไรเลย ถ้าจะตื่นเต้นกับ patch ใหม่นะ <laughs> ถ้าจะตื่นเต้นกับ patch ใหม่ก็คงจะเป็นเนื้อเรื่องของตัวใหม่นะ ก็เดี๋ยวรอเล่นแล้วกัน แน่นอนว่าระวัง spoil กันด้วยนะสำหรับคนเล่นเนื้อเรื่องที่กังวลเรื่อง spoil ก็หลังจากนั้นก็ไม่มีอะไรแล้วนะ patch หน้าก็เฉยๆนะ ไม่ได้ตื่นเต้นอะไรเป็นพิเศษ แล้วก็มาพูดถึงเนื้อเรื่องกันบ้างนะ ที่ไปได้ยินมาว่าเนื้อเรื่องไม่เดินนะ แต่จริงๆแล้วเนื้อเรื่องเดินแต่มันอยู่ในสเกลที่มันไม่ถึงระดับดาวนะ ก็จะบอกเนื้อเรื่องไม่เดินจริงๆก็ไม่ถูกนะ ก็ประมาณนั้นสำหรับเนื้อเรื่อง แต่เนื้อเรื่องแต่ละ patch ก็มีความพิเศษของมันอยู่นะ ทั้งในเรื่องโทปาสแล้วก็ในเรื่องที่จะมาถึงนี้ ก็ จะมาอัปเดตนะว่า สัปดาห์หน้าน่าจะไม่มีคลิปลงนะ เพราะว่า จะเน้นวาดรูป <laughs> เดี๋ยวก็ไปติดตามผลงานวาดรูปได้ก็คือ ที่ HOYOLAB นะ ซึ่ง วางแผนว่าสัปดาห์หน้าจะหยุดทำคลิปก่อนนะ เพราะว่า ไอเดียเริ่มตันละ ก็นั่นแหละ ไปวาดรูปไปดูอย่างอื่นก่อนให้ไอเดียมัน มีไอเดียในการทำคลิปมากกว่านี้นะ ก็ ส่วนในเรื่อง Honkai Third ก็ จะจบใน ไม่กี่วันแล้วนะ หมายถึงบทที่ 41 นะ ก็ ตอนนี้ ผมเล่นไปถึง Act 1 Act 2 มาแล้ว แล้วก็เดี๋ยวรอ Act 3 ก็จะจบคลิป ก็จะจบ เนื้อเรื่องบทที่ 11 แล้วก็ไปต่อในแพทหน้าก็ ซึ่ง เนื้อเรื่องถือว่า เป็นการดีนะ ดี ดีเลยนะ มีจุดลึกลับ มีจุดที่น่าสนใจเยอะมากสำหรับ Honkai Third แน่นอนว่าจะมีคลิปแน่นอนนะ จะไม่ปล่อยยาวแบบตอนซีรีส์นะ ตอนนี้ไม่ได้ทำเลย ลองคลิปนะ ก็ เดี๋ยวทำเรื่องบทที่ 11 จบก็อาจจะไป ทำบทซีรีส์ย้อนหลังนะ ก็ประมาณนี้สำหรับคลิปนี้นะ ก็ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์แล้วกด Subscribe นะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะ ก็สามารถไปกด ติดตามก็ได้นะ ก็ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ